ครับสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศที่ภาคตะวันออกนะครับมืดครึ้มไปหมดเลยนะครับ ไม่มีแสงแดดทั้งวันเลยนะครับผมฝนก็ตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับผม ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมมาชมบอนสีที่มีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูความสวยงามครับผมใบใหม่ของน้องเขานะครับ สีเหลืองสวยงามมากครับผม นี่นะครับผมเมืองเกาะเกร็ด ต้นนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่สวนนะครับ นี่นะครับชมความสวยไปด้วยกันนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ ได้รับเมืองเกาะเกร็ดจากสวนทรัพย์เจริญพรไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าน้องเขาจะไม่ป้ายนะครับผมหรือว่าน้องเขาจะไม่กัดสีด่างออกมาให้เราชมนะครับ นี่นะครับผม ต้นแม่พันธุ์นะครับ น้องเขาก็จะป้ายทุกต้นเลยนะครับผมใครที่รับ ต้นที่มีใบด่างวากิวนะครับผมอย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมใบแรกๆของน้องเขาก็จะเป็นด่างวากิวแบบนี้นะครับไม่ได้ด่างมากนะครับผม นี่นะครับ แบบโน้นนะครับผม ก็มีด่างนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ ใบด่างมากก็มีนะครับผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนมากก็ มีคะเขากันไปนะครับผมมีใบด่างบ้างแล้วก็ไม่ด่างบ้างนะครับผม ส่วนที่ต้นด่างเยอะนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีสีเขียวปนไปด้วยนะครับน้องเขาก็จะโตแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขามีสีเขียวที่จะนำไปสังเคราะห์แสงเลี้ยงลำต้นนะครับผมให้โตขึ้นนะครับ นี่นะครับผมชมความสวยงามไปด้วยกันนะครับผมน้องใบใหม่มาออกมาเหลืองสวยงามมากครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเขามีหน่อผมก็จะแคะหน่อนะครับผมรอหน่อเขาอยู่ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมที่จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็มีความด่างเยอะเหมือนกันนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับ นี่นะครับใบด่างฮับๆนะครับผมแล้วก็ด่างทุกใบครับผม <laughs> ไม่เคยแบบทิ้งด่างเลยนะครับมีด่างทุกใบเลยนะครับ สำหรับคนที่ได้รับเมืองเกาะเกร็ดจากสวนนี้ไปแล้วนะครับผมด่างทุกใบนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเวลาน้องเขาโตมาน้องเขาก็จะเป็นด่างๆสวยๆแบบนี้ให้เราชมนะครับผม ก็เป็น ขวัญใจในบ้านเลยก็ว่าได้นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับใครเห็นก็ชอบนะครับผมใครเห็นก็หลงไหลนะครับในความด่างสวยงามของน้องเขานะครับ นี่นะครับ สวยงามไหมครับผม สำหรับเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมต้นแลต้นเทพนะครับ ผมว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเป็นบอนสีที่มีความสวยงามอยู่ตลอดกาลเลยนะครับ เป็นขวัญใจของคนในบ้านเลยครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ถ้าเราตั้งใจเลี้ยงดีๆสวยๆนะครับ เราก็นำกระถางไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ มาใส่ให้น้องเขานะครับผมน้องเขาก็จะได้โตไวๆนะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากครับผม วันนี้พาชมเมืองเกาะเกร็ดต้นเดียวนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปชมต้นอื่นนะครับผม ใบนี้ด่างเหลืองสวยงามมากครับพี่ๆครับ นี่นะครับ ใบนี้ก็ไม่ด่างมากนะครับผมนี่นะครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับผมใบนี้ก็ติดด่างนะครับ ก็ด่างแทบทุกใบนะครับผม ก็ไม่ทิ้งด่างสักใบเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้วันหน้านะครับผมก็จะได้พาพี่ๆเพื่อนนะครับผมมาชมบอนสีสวยๆอีกนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่วงนี้บอนสีก็โตไม่ทันนะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่กำลังรอบอนสีอยู่นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจและก็ติดตามรับชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ